นี่ครับมันจะไม่หักไม่งอนะครับนี่เห็นไหมนี่ดิ เนี่ย สายยางฟ้าขนาด1/2หรือว่า4หุ่นครับของแบรนด์คุณจิรานี้เป็นแบบสายยาง3ชั้นนะครับเสริมเส้นใยถักเพิ่มความแข็งแรงเข้ามาอีกครับสายยางของแบรนด์นี้เขา made in Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมสั่งเป็นแบบ30 เมตรมาครับโอ้โห ราคาที่ผมได้ราคาณขนาดนี้นะ300กว่าบาทโอ้โหคุ้มจริงๆและเท่านั้นยังไม่พอครับยังแถมอุปกรณ์เพิ่มเติมให้อีกครับมีหัวสำหรับต่อเข้ากับก๊อกน้ำได้เลยครับเอาไปหมุนต่อเข้ากับก๊อกน้ำตรงนี้ได้เลยปลายสายยางอีกฝั่งหนึ่งก็ต่อเข้ากับข้อต่อสวมเร็วแบบนี้ครับนี่มีข้อต่อสวมเร็วให้อีกและยังมีปืนฉีดมาให้ครับสามารถปรับรูปแบบน้ำได้7แบบ7ระดับด้วยกันครับสามารถฉีดใช้งานได้เลยล็อกได้ด้วยครับผมไม่ต้องไปกำอยู่ตลอดให้เมื่อยมือนะครับโอ้โห เนี่ยเอาไปต่อใช้งานได้เลยครับนี่ปรับไปครับอยากได้แบบไหนครับอยากได้รูปแบบน้ำแบบไหนปรับไปได้หมด7แบบโอ้โหไม่คุ้มตรงไหนอ่ะเอาปากกามาวงเลยสายยาง4หุ่นเป็นแบบ3ชั้น30 เมตรแถมฟรีอุปกรณ์อีก3ชิ้นครับทั้งหมด300กว่าบาทโอ้โหมองทะลุเข้าไปถึงเส้นใยที่เขาถักอยู่ด้านในนะครับจะเห็นเส้นใยสีขาวอยู่ชั้นกลางนะครับเป็นเส้นใยถักเสริมเพิ่มความแข็งแรงครับชั้นด้านนอกสุดเป็นสายยางฟ้านะครับตรงกลางเป็นเส้นใยสีขาวถักนะครับคล้ายๆกับกระดูกงูเลยเพิ่มความแข็งแรงนะครับแล้วก็ชั้นด้านในเป็นสีดำนะครับแสงไม่สามารถลอดเข้าไปได้ครับทำให้สายยางเราไม่เป็นตะไคร่น้ำนั่นเองนะครับนี่3ชั้นนะหนาเหนียวทนแล้วก็ไม่พับไม่หักไม่งอนะครับนี่หมุนบิดไปได้เลยนี่ครับพอปล่อยปุ๊บเขาก็จะคืนตัวเขาได้เองแบบนี้เลยงั้นผมไปต่อใช้กับก๊อกน้ำก่อนเด้อไปก่อนเด้อ